ข้อมูลส่วนตัว นางกิติมา กันกา เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปี บรรจุราชการวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี วุฒิการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี สถาบันการศึกษาวิทยาลัยครูกำแพงเพชร ตำแหน่งปัจจุบัน ครูอันดับคศสอง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และบูรณาการ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก สถานศึกษาที่ทำงานปัจจุบัน โรงเรียนสามัคคีวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตาก เขตสอง การอนุรักษ์พัฒนาการศึกษาในระบบบ่มเพาะคนให้มีนิสัยเป็นผู้อุทิศงาน เวลา ให้กับวิชาชีพ บริการนานางานที่ได้รับมอบหมาย และงานที่เกิดจากจิตวิญญาณทั้งครูและนักเรียน เพื่อนร่วมงานได้รับคำชี้แนะ ชี้นำ และคอยจัดแจงเรื่องต่างๆให้แต่ละคนที่อยู่กับการศึกษา ส่งผลให้การจัดกระบวนการ ซึ่งได้มาด้วยความยอมรับ โดยใช้ความเป็นมนุษย์ เท่านั้นที่จะสอนความเป็นมนุษย์ได้ โดยใช้รูปแบบการบูรณาการคณิตศาสตร์ ที่เกี่ยวข้องกับจิตศึกษาในหน่วยการเรียนหลัก และการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์และสมดุลในกระบวนการ Problem Based Learning รวมการพัฒนาอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ในเรื่องของโครงงานการแปรรูปอาหารในท้องถิ่น ซึ่งได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาคเหนือ ในงานมหกรรมวิชาการ จังหวัดกำแพงเพชร
เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคุณครูรุ่นรุ่นใหม่ๆได้นะคะ คือท่านจะถนัดเกี่ยวกับวิชาการงานพื้นฐานอาชีพอ่าอย่างเช่นว่าการใช้ทักษะชีวิต ให้เด็กนำเอาไปใช้ที่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในในความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกดีใจและภูมิใจมากที่ได้ร่วมงานกับคุณครูกิติมา คุณครูกิติมาเป็นคนที่น่ารักอบอุ่นทำงานตามตามความสามารถความซื่อสัตย์และความซื่อตรงในการปฏิบัติงาน อยากบอกว่ารักและเคารพคุณครูกิติมามากค่ะ ขอบคุณค่ะ
အဂေကိုကီတီမနေတော့ဘစဂေစာဂေဘစကလောကွယ်လီစေတကေတူဖောမေဒေါ်တီထူဒဘူ။
อ๋อ บอกว่าตอนที่ไปอยู่กับครูกิติมานี่เรียนดี แล้วก็ <laughs> กลับมาบ้านก็ช่วยทำงานบ้านค่ะ
วิธีการ ความสามารถในการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในการจัดทำแผน Problem Based Learning หรือ พี บี แอล จนเกิดองค์ความรู้ใหม่ เกิดสิ่งใหม่ เกิดนวัตกรรมความคิด ค่าคะแนน การประเมินเพื่อพัฒนา และการประเมินเพื่อตัดสินเกรด โดยได้มีแบบนวัตกรรมจิตศึกษาเพื่อพัฒนาปัญญาภายใน สังเคราะห์แนวทางในการพัฒนาผู้เรียนที่ทำให้ผู้เรียนได้ใช้พลังด้านใน เพื่อแสวงหาความรู้ ความเข้าใจแห่งตน และความหมายของการดำรงอยู่ ด้านการดำเนินงาน สาม กระบวนทัศน์ได้แก่ การสร้างชุมชนที่มีสนามพลังบวก การใช้จิตวิทยาเชิงบวก และการใช้กิจกรรมจิตศึกษา สร้างการรวมศูนย์สมาธิ และสร้างความใคร่ครวญ ซึ่งเป็นกิจกรรมขั้นสูงของชีวิต ซึ่งทำให้ส่งผลต่อการเกิดการพัฒนาผู้เรียนผ่านนวัตกรรมจิตศึกษา ตามหลักในส่วนของธรรมาภิบาล ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงในการปฏิบัติงาน ยึดหลักความโปร่งใส มีหลักธรรม เพื่อการดำเนินชีวิตโดยใช้กระบวนการจุดเริ่มต้น หลักเศรษฐกิจพอเพียงกับการเดินตามรอยเท้าพ่อ ผลจากการใช้เศรษฐกิจพอเพียงในการปฏิบัติงานของตนเอง ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแก่องค์กร เพื่อนร่วมงานรวมถึงตัวผู้เรียนอย่างมากในทุกด้าน จึงเป็นปัจจัยเชื่อมโยงกับรูปแบบเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้กระบวนการสังคมแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี โดยกำหนดเป้าหมายความพอเพียงในการดำรงชีวิต ส่งผลให้มีความพอเพียงในการดำรงชีวิต และดำเนินชีวิตเป็นไปได้อย่างมีศักดิ์ศรี จนได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จักรพรรดิมาลา ถือเป็นเกียรติประวัติอันสูงสุด รางวัลและผลงานเชิงประจักษ์จากการปฏิบัติหน้าที่ เช่น ผลงานดีเด่นของนักเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนที่สูงขึ้น ผลงานดีเด่นของครูที่ประจักษ์ รางวัลระดับเหรียญทอง โครงการอาชีพระดับภาคเหนือ โดยเกิดจากการใช้กระบวนการเรียนรู้ Problem Based Learning จิตศึกษา และ พี แอล ซี ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดทักษะที่จำเป็นในอนาคต และมีคุณลักษณะค่านิยม สิบสอง ประการ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์และสมดุล อุดมการณ์ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อว่ามีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่จะสอนมนุษย์ได้ เทคโนโลยีหุ่นยนต์ได้เข้ามาแทนคนในโรงงานเพราะ กลเหล่านั้นทำงานได้อย่างแม่นยำ เที่ยงตรง ไม่บ่นเหน็ดเหนื่อย ไม่ทะเลาะกัน ไม่เรียกร้องสวัสดิการ ไม่ต้องการบำนาญหลังเกษียณ ไม่เพียงเท่านั้น หลายอาชีพที่เคยมีในอดีตกำลังหายไปเพราะเทคโนโลยี ตัวแทนขายตรง บุรุษไปรษณีย์ และครูก็เป็นอาชีพหนึ่งที่มีแนวโน้มว่ากำลังจะหมดไปเพราะการเรียนทางไกลแบบออนไลน์ และได้รับความนิยมมากขึ้น ชุดความรู้ทุกอย่างสามารถค้นคว้าหาได้ง่ายจากคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต แต่ข้าพเจ้ากลับเข้าใจว่าในทางกลับกัน ถ้าความเจริญทางด้านวิทยาการและเทคโนโลยีก้าวล้ำไปเพียงใด การโหยหาด้านจิตวิญญาณจะยิ่งมากขึ้น และนั่นก็หมายถึงโอกาสของครู เพราะจะมีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่จะสอนความเป็นมนุษย์ได้ เพราะครูมีวุฒิภาวะจะมองเห็นคุณค่าด้านนี้ของตนที่เหนือกว่าความสามารถของเทคโนโลยีทั้งมวล และการพัฒนาด้านนี้ให้สูงขึ้น ครูจึงกลายเป็นส่วนสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาการศึกษา โดยเฉพาะพัฒนาด้านในของมนุษย์ การจัดการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป้าหมายสำคัญในการขับเคลื่อนคือ สร้างความเข้าใจและพัฒนาตามหลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ เก้า โดยสร้างความเข้าใจแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวคิดเริ่มต้น โดยปลูกฝังผ่านกิจกรรมบูรณาการการใช้ปัญหาเป็นฐาน ครูทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี โดยเริ่มกลับมาพิจารณาพิเคราะห์ดูว่าในตัวครูนั้นมีความไม่พอเพียงในด้านใดบ้าง และให้ผู้เรียนร่วมวิเคราะห์ปัญหาด้วย โดยการวิเคราะห์ปัญหานี้ดำเนินไปโดยพื้นฐานของความรู้และคุณธรรม โดยจะดำเนินการปลูกฝังเรื่องคุณธรรมให้กับผู้เรียน ผ่านกิจกรรมพัฒนาปัญญาภายใน จิตศึกษาเป็นนวัตกรรมทางการศึกษาที่จะทำให้ผู้เรียนได้ใช้พลังด้านในเพื่อแสวงหาความเข้าใจแห่งตน และความหมายของการดำรงอยู่สร้างศูนย์รวมสมาธิและสร้างการใคร่ครวญซึ่งเป็นกิจกรรมขั้นสูงของชีวิตที่จะส่งผลต่อการเกิดปัญญาภายใน ประโยชน์ที่ได้รับ ตัวผู้เรียนรู้จักคำว่าพอเพียง พอประมาณ และภูมิคุ้มกัน วิเคราะห์ลงมือปฏิบัติจริง สามารถประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ จึงส่งผลเกิดความภาคภูมิใจในเรื่องการทำโครงงานถ้วยกวนนอกกะลา เข้าร่วมแข่งขัน และได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาคเหนือ ตัวครูเกิดความภาคภูมิใจในการครองตนบนพื้นฐานความพอเพียง พอประมาณ โดยดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของความรู้ควบคู่คุณธรรม โดยปลูกฝังให้เกิดขึ้นในใจผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้า นอกจากนี้ผู้เรียนยังเกิดความคิดเชื่อมโยงในมิติต่างๆ ทั้งด้านสิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม สังคม และเศรษฐกิจ